มากันที่เริ่มแรกครับถือดาบมาครับมีตากระพริบแปลงร่างครับผมจังหวะนี้อึบอึบสะท้อนกลับไป สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ช่อง sunnyday เองจ้ากับเกม7บาปกันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็ช่วงนี้นะครับเกม7บาทก็ยังไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรน่าสนใจนะครับเข้ามากันนั่นเองนะฮะก็อาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับสำหรับช่อง sunnyday เองจ้าของผมนะฮะก็คือตอนช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรสนุกๆให้ทำนะครับเนื่องจากผมเนี่ย ยังไม่ได้เลยนะครับ คนนี่เลยนะนี่เลยนะครับท่านป๋าเอสคานอเนี่ยคือผมเนี่ยยังไม่ได้เลยนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ทำการ เปิดไปแล้วเนาะเปิดไป เปิดหลังไมค์ไปประมาณ200เนี่ยก็ไม่ออกนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้นะผมมีอยู่อีก107เพชรนะครับผมก็จะมาดูกันว่า วันนี้ป๋าจะมาให้ผมไหมขอเหอะนะจะได้มีคอนเทนต์แบบ PVP รีวิวป๋าเอสคานอของเรา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็เปิดนะครับก็น่าจะได้สัก3โลนะครับก็จะมาดูว่าป๋าเนี่ยจะออกไหมนะครับ ก็ มาเตรียมดูกันเลยดีกว่าว่าป๋าเนี่ยจะออกไหมผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยของจริงมาแน่นอนนะครับ นะสำหรับป๋าเอคานอเนี่ยนะฮะผมก็โลครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นการันตีเลยนะครับการันตี SSR 1 ตัวนะครับผม สำหรับป๋าเอคานอเนี่ยขอเหอะนะ ไม่อยากเจ็บมากกว่านี้แล้วนะครับก็ไปกันเลยดีกว่าครับ30โลแรก การันตี SSR นะครับผม ขอเหอะนะมาหน่อยนะครับ อยากได้ป่ามารีวิวแล้วก็เล่นมากเลยนะฮะตอนนี้นะครับพูดเลยผมเนี่ยอดทนเก็บเพชรมา1อาทิตย์เลยนะฮะตอนนี้ อยากได้ป่ามารีวิวสุดๆเลย นะครับมากันที่เริ่มแรกครับถือดาบมาครับมีตากระพริบแปลงร่างครับผมจังหวะนี้อึบอึบสะท้อนกลับไป สุดยอดไปเลยดัตเพิร์ดเอ้ย นั่นแหละ ขอจบในโลนี้เลยได้ไหมป๋ามาในโลนี้เลยโลนี้ต้องมาแล้วป๋า ครับป๋าครับมาเลย ปึก ดีดกลับไป ตูม ยังไงฮะ ยังไงฮะ SSR การันตี2ตัวครับผมมาลุ้นกันว่า จะได้เป็นอะไรเนี่ยครับ ตัวแรกครับผมจูโด อัศวินศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ดูน่าเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เลยนะดูดิ มันดูเป็นตัวโกงมากๆนะครับ ไม่น่าขึ้นชื่อว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ตัวที่สองอะ อัศวินศักดิ์สิทธิ์นะฮะ กอนกิอุส เฮ้ย มันยังไม่มา มาแล้ว เทพเจ้าเกลือโมนของพี่ออฟนะครับแอดออฟเรานั่นเอง มาฮะนี่น่าจะ SNR หรือเปล่ายัง ปึ๊บมาครับสามชาแก๊งสามชาทุกคน เลนเจอร์เฮาเซอร์แม่งเอ้ย ยังไงเอ่ยอึ๊บ มันยังให้ลุ้นอยู่ มาครับอวินไซมอนนะครับผม อึ๊บSR มาครบเลยเกียร์โมนกิลทันเดอร์ เฮาเซอร์ครบเลยสามชาของเราแก๊งสามชาครบฮะ มาแล้วมาแล้วไงล่ะมึง มาแล้วยังไงล่ะมึงเอ้ยเฮลบัมแดง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็เอาไปเล่นทีมพูดแล้วนะครับอย่างน้อยก็ แต่ตอนนี้คือเฮลบัมแดงไม่ใช่ประเด็นไงทุกคน ป่าเอสคานอไงคือประเด็นของผมในตอนเนี้ย เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับผม ขอเหอะนะ จบไป กูสาวครับ ขอเลยจบไปโลนี้จบไป จบไปมันละมึงเอ้ยการันสัตว์เอ้ย การัน ตีไหมล่ะครับทุกคน เฮลบัมแดงมาฮะได้เฮลบัมแดงมา โอ้ย30โลแรกป่ายังไม่ออกให้เลยจ้าเหลืออีก2ครั้งฮะไปกันครับผม ได้เฮลบัมแดงมาเนาะ ก็ถือเอาไปเล่นได้เนาะ เอ้ยอลิซาเบธ กิ่งไม้ โอ้ยบีบครับ ขอเหอะ โอ้ยโดนดีกระเด็นฮะ อย่างนี้ก็ซาคิไปปุ๊บ ไม่มีอะไรเลยจ้า โอ้ยมาฮะโลสุดท้ายครับผม ขอเหอะป๋ามาให้ชื่นชม สักนิดนึงเขาเพื่อนผมได้กันหมดแล้วขอเหอะ โอ้โหและเป็นการตั้งเคาน์เตอร์อย่างนี้ฮะ โอ้โห ทุกโอ้โห มันเจ็บ อะไรคือผมจะเกลือป่าขนาดนั้นครับ ยังมีลุ้นนะทุกคนแตกทองป่ามาขอเหอะแตกทองป่ามา โอ้ยก่อนกีอุดจ้า อ๋อก่อนกีอุดอีกตัวละจ้า เอ้ย โอ้กอนกีอุดแบบ triple kill กันไปเลยทีเดียว โอ้ยป่ามันออกยากแท้ แก๊งสามชากิวทันเดอร์ แตกทองไหมแตกทองเฮ้อกูขอเหอะอาเธอร์ โอ้ยอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ขอเหอะแตกทองไหมต่อแตกทองป่ามาเถอะ แตกทองป่าแตกทองป่า แตกทอง แตกทองมาละมึงกูขอไอ้เหี้ยโลสุดท้ายแล้วนะ เปิดมา300แล้วเว้ย ยังไม่ได้ป่าเลยครับ อ้าฮะ อ้าฮะ เกลือไปสิกู สุดท้ายผมก็ยังไม่ได้ป่าเอ็กคานอเขียวครับทุกคน300เพชรแล้วฮะ เพื่อนมีทุกคนฮะมีกันทุกคนแล้วจริงๆสำหรับป่าเอสคานอ ผมหวังว่าการันตีเมื่อกี้นี้จะออกป่าเอสคานอให้ก็ ยังไม่มีหวัง มีแววนะครับเปิดมาจะ300เพชรแล้ว เปิดมา320เพชรแล้วนะฮะ ก็ยังไม่มีแววที่ว่าป๋าจะออกมาให้เลยนะครับ เอาอีกสักหน่อยหนึ่ง3เพชร ป๋าขอเหอะชี้เลย ฟู ไทโยไทโย มาเลย มาเลย นิ้วนี้ ประจักษ์มาเลย ป๋ามาเลย มาแบบดวงอาทิตย์สาดส่อง มาแบบดวงอาทิตย์สาดส่อง ขอ ผมว่าเกลือแล้วครับ เอ้ยเคาน์เตอร์ทุกคนเคาน์เตอร์ โอ้ยทุกคน3เพชรนี้ โชว์ปาฏิหาริย์ให้เห็นหน่อยป๋าครับ ป๋าครับ ขอป๋าหน่อยค่ะพลังปาฏิหาริย์ มาแล้วต้องมาแล้ว แล้วนี้คือต้องมาแล้วทุกคน ไอสัตว์เฮลบัมแดง ไอ้เหี้ยโอเฮลดำไม่ใช่เฮลบัมแดงด้วยทุกคนเฮลบัมฟ้าเฮลบัมเขียว ปาฏิหาริย์ เกือบจะมีอยู่จริง เฮ้ยอีกทีนึงขออีกทีนึงทุกคน ไปโลสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่โลสุดท้ายคลิกสุดท้าย3เพชรสุดท้าย เมื่อกี้นี่คือแบบ มัน ไม่ใช่อ่ะสิ่งที่ผมต้องการ กิ่งไม้มา ไม่มีการตอบรับใดๆทั้งสิ้น ผมว่าคงจบแล้วล่ะทุกคน ยังมีหวังอยู่ กิ่งไม้ก็สะท้อนได้ กิ่งไม้สะท้อนได้ทุกสิ่ง โอ้โหฟ้ามาเลยว่ะ โอ้โห เรียบร้อย ก่อนกีอุสจ้า โอเคฮะทุกคน ผมว่าป๋าคงไม่มาให้ผมแล้วล่ะ เฮ้ย เมื่อกี้นี้คือไทโยอะไรไม่รู้กดไปทีนึง
太陽とは無慈悲なもの。
ขอ มาหน่อยเหลืออีก11เพชรเอาให้หมดไปเลยทีเดียวครับอันนี้ ป๋าจะออกไหมกดคีละคลิกนี่แหละ โอ้ย อึบอึบ skip ไป ก่อนยีอุดหลอกหลอนนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเผลอหน่อยทุกคนป๋าขอเผลอใช่ไหมปั๊บปุ๊บฟึบมาเลย เราต้องเขาแบบจริงๆอะผมก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะป๋าเนี่ยจริงๆคือ
太陽とは無慈悲なもの。
ไม่มีก็เล่นได้แหละจริงๆอะ ผมว่าไม่มีก็เล่นได้แหละ
太陽とは無慈悲なもの。
จริงๆไม่มีก็เล่นได้แหละ มากิ่งไม้ มีตาวิบวับวิบวับ skip ไป ได้อีกทีหนึ่งครับทุกคน รอบสุดท้ายหมดกันแล้วจังหวะนี้นะฮะไม่เหลือแล้วนะครับ เฮ้ยป่ามันจะไม่มาให้ผมจริงๆว่ะทุกคน โอ้โห โคตรเกลือ สุดท้ายคือผมได้เฮลบัมแดงฮะ ผมไม่ได้ ป๋ามาให้ทุกคนได้ชื่นชม โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาไว้ผมทำเป็นทีม CC มาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับสำหรับทีมCC เนาะ เอาไปทำเป็นทีม CC แล้วกัน <laughs> ไม่มีป๋ากูโอ้โหกูตามก็ไม่ได้ทำ แย่จะมัดเลย ก็ สำหรับวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าหมดตูดแล้วนะฮะไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ ช็อตลุ้นสุดท้ายป๋าก็ไม่ออกให้ผมนะครับ ID ผมมันเกลือสุดๆคือมันตั้งแต่ ไอ เขาเรียกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ดัดมารแดงแล้วนะครับ ก็ไม่ออกให้ผมนะ ID นี้นะครับ ID ผมเนี่ยแหละ เปิดมา 327 เพชรแล้วนะครับ ก็อีกนิดนึงก็ 350 เพชรแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ปลานะฮะ ก็ คงจะต้องเปิดต่อไปแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะฮะ กับเกม7บาปนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ย ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ ผม